ที่น่ากลัวมากๆเลยอ่ะใจว่าหุ้น เอ ไอ อ่ะจะทำให้เศรษฐกิจมันพังปักได้เลยอ่ะเพราะว่า
อืม
เอ ไอ อ่ะมันฟองสบู่ใช่ป่ะพี่เก่งแล้วฟองสบู่มันใหญ่แบบมโหระทึกมากอ่ะทางเดียวเลยที่ เอ ไอ อ่ะจะ ยั่งยืนได้นาทีนี้นะคือมีปาฏิหาริย์ว่า
อืม
เทคโนโลยี เอ ไอ มันแบบสร้างกำไรขึ้นมา เดี๋ยวนี้เลยอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าทรายมองว่าอนาคตโลกคือดิจิตอล
อืม
เงินก็ดิจิตอล
อืม
แล้วเงินดิจิตอลที่น่าเชื่อถือที่สุดวันนี้ก็คือ Bitcoin
ปีหน้าเนี่ยผมเกาะเจ็ดนางฟ้าไว้ก่อนเลยเพราะดูว่าทางถึงแม้มันจะฟองสบู่แต่ก็ในเมื่อมันตั้ง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเขาก็ต้องพยายามพยุงให้มันรอดไหมถ้าเจ็ดตัวนี้ไม่รอดไอ้ข้างล่างก็ไม่น่าเหลือแล้วทองนี้ยังเป็น safe haven อยู่ไหมถ้าเกิดว่าวันนี้เขาอยากจะเริ่มลงทุน อ่าเขาควรจะเริ่มยังไงมองยังไงลงทุนอะไรและใช้เงินสัดส่วนสักเท่าไหร่จากเงินที่มีอยู่อะไรแบบเนี้ยไทยซะหน่อยไหมลงทุนในไทย ในขณะที่หลายคนกำลังตื่นเต้นกับโลกของ เอ ไอ ที่มองว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเล็กๆเท่านั้นแต่หลายคนก็มองว่านี่คือฟองสบู่ เอ ไอ เรียบร้อยแล้วไหนจะแร่ rare earth ที่ในปีที่ผ่านมาค่อนข้างฮอตฮิตเป็นสินทรัพย์ใหม่ที่น่าจับตามองแล้วทองคำสินทรัพย์ปลอดภัย safe haven ของพวกเราปีที่ผ่านมาเติบโตขึ้นสูงถึง ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วปี สองพันยี่สิบหก นี้ยังคงเติบโตต่อเนื่องหรือไม่หรือจะเป็นขาลงแล้วการลงทุนในปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นอย่างไรหลายคนมองว่านี่คือโอกาสดีที่เราจะลงทุนสวนกระแสแต่บางคนก็มองว่าเราควรจะชะลอตัวลงเพราะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน